สวัสดีค่ะ อิซูซุ มังกรหัวเดียวนะคะทุกท่าน สวยๆค่ะ รถยนต์ปี 93 นะคะ พวงมาลัยเป็น power คอมแอร์เบิกใหม่ หัวฉีดใหม่ ท่อเฮดเดอร์ล้อแม็กเวล ขอบ 18 นะคะ สวยงามตามรูปเลยนะคะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา 90,000 บาทนะคะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เจ้าของเดิมใช้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะคะคันนี้ เหยียบแหนบกล่องโหลด 2 นิ้วค่ะทุกท่าน ป้ายฟ้านะคะ อดีตรถรับส่งนักเรียนค่ะ อิซูซุ มังกรหัวเดียวนะคะ สวยๆ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อดูรถทดลองขับได้ที่โคราชนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรไปนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับกันได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ